มาครับนานๆจะเจอทางเข้าหมายดีๆอย่างนี้สักทีนะฮะ โอ้ยทางดีดีฮะ โอ้ยถ้าทางเข้าหมายอย่างนี้นี่คนน่าจะมาเยอะแน่ๆเลย อ้าว ดีเลยแป๊บเดียว โอ้โห ชมไม่ได้เลยทางเข้าหมายฮะ ดีได้แป๊บๆ ไอต่อบอกว่าอยู่แถวนี้แหละ อ้าวเฮ้ยทางไหนล่ะทีนี้ อ้าวไปทางไหนวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไอต่อจิ้มพิกัดให้ตรงไหนวะเนี่ย คือพอให้ โอ้ยเราเลยมาฝายหนึ่งนี่ว่ะ มันต้องกลับรถ เดี๋ยวเราเลยมาฝายหนึ่งปุ๊บ น่าจะมาทางนี้ น่าจะมาทางนี้แล้วก็ทางนี้ ขอโทษ เป็นทางลัดสวนยางชัดๆ จะโอ้โห โอ้ โอ้ย เบ็ดแทง อะไร โอ้ย อย่างเงี้ย โอ้ ฮึบเยี่ยมมากเลยต่อเยี่ยมมากเลยบอกพิกัดหมายได้ดีมาก โอ้โห โห โอ้ไม้สวยจริงๆ จะ เกี่ยวอีกแล้ว ได้หลายบ่ยาย
ได้อยู่นะเฮ้ย
โอ้
เทิงได้แล้ว
โอ้เบ็ดเกี่ยวอีกแล้ว
เข้ามาบ่
ครับ
ไปเลยเมื่อแล้ว
โอ้ มันมาสอดกันอยู่ตัวนี้เนาะ
ฮะ
มันไปหากันได้อยู่ตัวเนาะ
เออแต่มันตุ้มก็ได้แต่มันทางมันเล็กคนโต
บ่น้ำอะครับ
ฮะ
น้ำมันไปหากันอยู่เนาะ
น้ำสองหวยไหลตกกันลงไหลทั้งพุ่นมัน
อ๋อ
บ้านใด
ผมอยู่คำชีเนี่ยครับ
อ๋อ
โอ้บ่พอแล้วแรงแล้วบ่ยาย
ฮะ
บ่พอแล้วแรงแล้วบ่
เออ
ขึ้นไปนี่มันมีฝายอยู่ป่ะครับเนี่ย
ฮะ
ขึ้นไปนี่
ไม่มี ตามหวยไปหรอบ่
ครับ
ตามหวยไปก็ไปมันน้าหลวงหวยตัวนี้นะ น้าหลวงใต้
อ๋อ
หวยตัวนี้ไปทางพุ่นแล้ว ของอีนายพุ่นเลย ของเอียนพุ่นเลยหวยตัวนี้